สวัสดีค่ะแนทจากเพจคนใจหมา วันนี้อยู่ช่วงคุยกับคนใจหมา เรามากับปัญหา เอ่อ น้องหมาเห่า แต่ว่าประเด็นคือคุณเล็กซึ่งเป็นเจ้าของหมาเนี่ยเขาจะเอาหลานอายุสิบขวบมาที่บ้าน แล้วจะทำยังไงไม่ให้หมากัดน้องประมาณนั้นปะ
ครับ ใช่
อ่ะคุณเล็กมีเวลาให้สิบห้านาทีเล่ามาเลยค่ะว่าหมามันมีอาการอย่างไรมั่ง
คือหมาตัวนี้มัน เขาค่อนข้างเห่าคนแปลกหน้า
อือหือ
นะครับ คือเคยพาเพื่อนมา อย่างเงี้ย แล้วก็เขาเห่าตลอดเวลา แล้วคราวนี้พอดีช่วงปิดเทอมเนี่ย หลานเขาจะมาที่ ที่บ้าน มาอยู่สักเดือนหนึ่ง เราก็กลัวว่า
อือหือ
เอ๊ะ หมามันจะยังไง หรือจะมีวิธีสร้างความคุ้นเคยยังไง
อือหือ
ครับ ประมาณนี้
หมาอายุกี่ขวบนะคะ
ประมาณ เจ็ดแปด เดือนอะครับ
เจ็ดแปดเดือน เขาเห่าแต่เขายังไม่เคยมีประสบการณ์กัดใครใช่ไหม
ครับ ยังครับ
โอเค
ไม่เคยกัดใคร
เวลาเขาเห่าในความรู้สึกของคุณเล็กอะแบบว่า ความรู้สึกส่วนตัวละเออเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่ลางสังหรณ์ ความรู้สึกส่วนตัวมีความรู้สึกว่าหมามันเห่าเพื่อที่จะกัดไหม
เอ่อ เท่าที่สังเกต คือมันเป็นบาง เฉพาะบางคนน่ะครับ อย่าง อย่างมีพี่ พี่บ้านตรงข้ามเนี่ย เขาออกมารดน้ำต้นไม้หน้าบ้านทุกวัน
อือหือ
ทีแรกมันก็เห่า จนเดี๋ยวนี้แค่ออกไปยืนดูเฉย ๆ อะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างกับคนกวาดใบไม้ในหมู่บ้าน อย่างเงี้ย อันนี้เห่า เห่า เห่าหนักมาก
อือหืออือหือโอเคคือการที่หมาเห่า
ทั้งที่ทั้งที่เขามากวาดทุกวัน
อ่ะโทษทีอะไรนะคะ
ครับ คือทั้งที่เขามากวาดหน้าหมู่บ้าน หน้าบ้านทุกวัน อย่างเงี้ย มันก็เห่าทุกวัน
อืม อืมมันเป็นไปได้ว่าเป็นเพราะว่าคนข้างบ้านน่ะถึงแม้ว่าเขาจะเห็นเป็นบางเวลาแต่คือกลิ่นมันก็อยู่แถวๆนั้นนึกออกปะ
ก็เลยไม่ ครับ
เออแต่คนกวาดคนกวาดถนนหรือคนกวาดใบไม้อย่างเงี้ยเขามาแล้วเขาก็จะไปคือกลิ่นมันจะมาแล้วกลิ่นมันก็จะไปอ่ะ เป็นไปได้เป็นไปได้อันนี้นะไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปเห็นสถานการณ์จริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่หมาเห่ามันไม่ผิดนะคะเพราะมันเป็นธรรมชาติของหมาที่เขาต้องเห่าเขาต้องแจ้งเราให้รู้ว่าเฮ้ยมีคนแปลกหน้าเข้ามานะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมันคือธรรมชาติของหมา
ครับ อา ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อการที่เราเอ่อการที่เขาเห่าเนี่ยเราไม่ว่าแต่ถ้าเราบอกให้หยุดเขาต้องหยุดเนาะซึ่งนั่นก็ทำได้โดยการที่เอ่อเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะบอกวิธีอันนี้คือเขาเห่าเฉพาะเวลาเขาเจอคนแปลกหน้าใช่ปะไม่ใช่แบบเห่าสเปะสปะแมงวันเอ่อมอไซค์วิ่งผ่านก็เห่าจักรยานผ่านก็เห่าที่อะไรเห่าหมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่ครับ ไม่ เห่าเฉพาะคนแปลกหน้า
เห่าเฉพาะคนแปลกหน้าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่จะหยุดเขาได้นะคะคือแนะนำว่าให้ใส่สายจูงเนาะ เกี่ยวกับปลอกคอมันไว้เลยสายจูงยาวๆเออไม่ใช่สั้นๆนะเอายาวๆเลยทีนี้เนี่ยเวลาเขาอยู่ในบริเวณบ้านเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมาสายจูงก็จะลากไปลากมาไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงนะเอ่อทีนี้เนี่ยเราจะต้องสร้างสถานการณ์ขึ้นมานะคะให้เขาเห่า
ครับ ครับ
สร้างสถานการณ์ขึ้นมาคือยังไงเอาเพื่อนหรือเอาคนแปลกหน้าที่เขาไม่รู้จักอะ่ะ หรือว่าไอเนี่ยแม่งเห่าประจำเลยพามาให้มาเดินผ่านหน้าบ้าน พอหมาเราวิ่งไปเห่าใช่ป่ะ เห่าอนุญาตให้เห่าได้ สองถึงสาม ที ทีนี้เนี่ยสิ่งที่อีแนทจะให้พี่ทำก็คือจับปลายสายจับปลายของสายจูงอีกด้านหนึ่งนะไม่ใช่ด้านที่ติดหมานะอีกด้านหนึ่งแล้วก็เรียกหมาชื่ออะไรนะคะ
ครับ ชื่อมีตัง
มีตังอ่ะเรียกมีตัง มา แล้วก็ตกสายจูง
อา
อ่ะ ย้ำนะเรียกชื่อก่อนมีตังเพื่ออะไรเพื่อให้เขารู้ว่าเราเรียกเขา
ครับ
อันที่สองมาใส่คำสั่งและมา ซึ่งหมาไม่เข้าใจคำว่ามาคืออะไรไม่รู้ ทีนี้เนี่ยพอเรียกมาปุ๊บเราก็ต้องสอนให้เขารู้แล้วว่าคำสั่งมาคืออะไรโดยการกระตุกสายจูง
ครับ
เนี่ยไหมกระตุกสายจูงยังไงคือปึ๊กมา เล็กๆนิดหน่อยให้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีใครมาดึงนิดนึงแต่ทีนี้เนี่ยมันแล้วแต่หมาบางตัวกระตุกแค่นั้นเขาไม่รู้สึกอาจจะต้องกระตุกแรงขึ้น
ครับ
นะคะพี่ก็ต้องเอ่อเพิ่มระดับความแรงของพี่กันเอง เราไม่ต้องการกระตุกให้หมาล้มอะไรสักขนาดนั้นนอกเสียจากว่ามันกันโชกแล้วแต่ถ้าเรามันเห่าว่อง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 อยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือกระตุกเพื่อเตือนสติมันให้มันรู้ว่าเฮ้ยกูเรียกมึงนะเว้ย
ครับ
พอเขาหันพอเรากระตุกปุ๊บเขาหันมาแล้วจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานี่มา พอเขามาหาเราเราให้ของกินเขา นึกออกไหมคะหมาจะเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเจอคนแปลกหน้า
อา
ฉันต้องไปเห่าสองสามทีเสร็จแล้วต้องมาหาพ่อ เพราะว่าพ่อจะให้หนมกิน
อืม
นึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการแก้แบบและคือเห่าเห่าได้เฮ้ยไม่ว่าแต่ถ้าฉันบอกให้แกเงียบแกต้องเงียบ
ครับ
เพราะเวลาถ้าเราไม่อยู่บ้านมีคนแปลกหน้าเข้ามาสิ่งที่เราต้องการคืออะไรเห่าไปเลยลูก อย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามาไม่ใช่เห่าสองทีมาหาพ่อไม่ใช่
ใช่
<laughs> เออ
ครับใช่อา
นั่นแหละประมาณนั้นลองวิธีนั้นที่คือสำหรับคนแปลกหน้านะทำยังไงไม่ให้เห่าแล้วให้หยุดนะคะทีนี้เนี่ยการกระตุกสายจูงเนี่ย
ครับ
คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่ากระตุกสายจูงคือการลากหมามา ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ การกระตุกคืออย่างเงี้ยปุ๊บ เหมือนดึงกระตุกเล็กๆอะค่ะ แบบว่าดึงแล้วปล่อยอะ
ครับ
เออ เป็นแค่แรงกระตุกเข้ามาแค่นี้เอง เป็นการดึงสติเขากลับมาหาเราแค่นั้น นะคะ ทีนี้เนี่ยกับเคสของหลานใช่ป่ะแนะแนะนำว่า
ครับ ใช่ครับ
เอ่อให้ไปเจอข้างนอกบ้านก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งเอามาเจอในบ้าน ข้อดีคือเขาเห่าแต่เขาไม่เอาอะไร เพราะเห็นได้จากคนข้างบ้าน เพราะเดี๋ยวนี้แค่ชะโงกหน้าไปมอง
ครับ
แล้วก็อ๋อไอเนี่ยรู้จักกันจบมันไม่มาทำอะไร ทีนี้เนี่ย
เออ
พี่เอาเอาหมาไปเจอกับคุณหลานที่สวนสาธารณะ หรือที่ไหนก็ได้ข้างนอกบ้าน มันจะไม่ใช่พื้นที่ของเขาเองแหละ มันจะเป็นพื้นที่กลาง
อ๋อ
มันคือวิธีการที่เราทำยังไงให้หมาสองตัวมาเจอกัน คนก็เหมือนกันทำยังไงให้เขามาเจอกันโดยไม่มีปัญหา เนาะทีนี้เนี่ยพอเจอคุณหลานกรุณาทำใจว่าหมาเราจะเห่า
ครับอืม
หมาเราก็จะว้าวไปเรื่อยใช้ใช้เทคนิคเดียวกัน มีตังมา ปุ๊บ ดึงเสร็จมานั่งข้างๆเก่งมากเลยเอาขนมไปกิน
เออ
ใช่ปะทีนี้เนี่ยอย่าพึ่งให้มีตังวิ่งออกไป เนาะมีตังต้องนั่ง นั่งอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอคุณหลานเข้ามาอย่าให้คุณหลานมองหน้าหมา เขาต้องเพิกเฉยหมาไปเลย หมาต้องเป็นธาตุอากาศสำหรับเขา นะคะ อันนี้คือวิธีการที่ทุกคนไม่ใช่แค่หลานเพื่อนพี่มาเที่ยวบ้านทุกคน
อ๋อครับ
อย่ามองหน้าหมา อย่าพยายามแตะตัวหมา อย่าเรียกชื่อหมา
ครับ
เนาะเพราะว่าทั้งสามอย่างเนี่ยมันไม่มันเป็นการไม่เคารพหมา
อืม
คืออะไรเฮ้ยเวียงไม่พร้อมให้มึงแตะเลยอยู่ดีจะมาแตะได้ยังไง มันเหมือนคนน่ะคนเราเพิ่งจะเจอกันอยู่ดีมาแตะเนื้อต้องตัวกันมันมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
หมาบางตัวเขาชอบให้คนแตะเขาก็จะวิ่งมาเลยแล้วก็อ่ะแตะเร็ว
ครับ
สัญภาษากายหมาจะบอกมาเลยว่าเอาเลยฉันยอม แต่หมาส่วนใหญ่จะไม่ยอม นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณหลานยืนเฉยๆ ไม่ต้องมองไม่ต้องสนใจอะไร หวังว่าน้องเขาไม่กลัวหมาใช่ไหม
อ่า ไม่น่าจะกลัว ครับ
เออเออดีถ้าไม่กลัวคือดีคือยืนเฉยๆไว้เขาจะอาจจะให้เขาถืออาหารหมาในมือไว้ก็ได้อะค่ะกำมาไว้
ครับ
เนาะทีนี้เนี่ยถ้าหมาเดินเข้ามาดมดมดมแถวแถวมืออย่างเงี้ยก็ให้น้องให้เขากินได้
ครับ
แต่ไม่ต้องแบบว่ายื่นใส่หน้าเขานะแค่วางไว้ข้างๆมืออย่างเงี้ยพอหมาหมามาปุ๊บแล้วก็ยื่นให้เขากิน
อ้อ
อ่าหมาก็จะ
ครับ
associate ระหว่างเราเป็นของกินเป็นสิ่งที่ดีเฮ้ยคนแปลกหน้ามันดีนะเว้ยเขาให้ขนมเรากินด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะสิ่งที่แนต้องการที่จะเห็นจากภาพนี้คือหมาเดินเข้าไปหาน้อง อยู่ในสายนะทีนี้สายหย่อนนะพี่อย่าดึงตึงไว้นะมันจะกลายเป็นการเจอกันที่เอ่อเครียด แต่สายต้องหย่อนเราอนุญาตให้เขาไปได้
ครับ
พอเขาไปดมเขาจะดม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 กินอะไรอ่ะคนนี้เป็นใครไหนดูสิเสร็จแล้วอุ้ยมีขนมด้วยได้ขนมกิน มันจะเป็นการเจอกันความประทับใจครั้งแรกมันจะดี งงป่ะคะ
ครับ อ๋อ ไม่ โอเคครับ
เออเพราะว่าอย่างไทนี่อย่างเงี้ยหรือหมาที่บ้านนะทุกตัวเลยเวลาไปเจอคนแปลกหน้าไปเจอหมาแปลกหน้าแนทจะสั่งเขานั่ง เนาะ
ครับ
บอกนั่งไม่สนใจฉันไม่สนใจว่าคุณต้องการอะไรตอนนี้ฉันต้องการให้คุณนั่งพอคุณนั่งเสร็จพอคุณสงบหมาเราต้องสงบก่อน พอสงบเสร็จปุ๊บแนทจะอ่ะโอเคอันนี้จะให้สัญญาณเขาก็คือเอามือผายแบบเนี้ยมันเป็นการบอกเขาแล้วว่าอ่ะเข้าไปดมได้ มันก็จะเป็นการเจอกันของหมาสองตัวที่อยู่ในพลังงานที่สงบลง
อ๋อ
นึกออกปะ เพราะตอนนี้สิ่งที่หมาไอมีตังจะทำคืออะไรจะวิ่งเข้าไปใส่ซึ่งมันเป็นการเจอกันที่แรง
อ๋อ
ถ้าเกิดเขาเจอหมาอีกตัวหนึ่งหมาตัวนั้นเปอร์เซ็นต์ฟัดมันสูงมาก
ครับ
นึกออกไหมมันเหมือนการที่ว่าเวลาเราเดินเดินอยู่ตรงถนนอย่างเงี้ยอยู่ดีมีคนไม่มาเฮ้ย
ครับ
ใส่หน้าเราอะโดยที่ไม่รู้จักกันเลยอะ
อา
เออเป็นพี่พี่ต่อยเขาไหมพี่ก็ต้องต่อยเขาแบบเดี๋ยวมึงใจเย็นเลยวะ
เออ
เออเพราะฉะนั้นการที่อยู่ดีหมาอีกตัวนึงวิ่งเข้ามาใส่หน้าเขาแล้วหมาที่นั่งอยู่มันซัดกลับไปมันคือเรื่องปกติ
เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องคุมหมาเราให้ได้ว่าคุณต้องสงบก่อนพอคุณสงบเสร็จรางวัลที่คุณได้คือคุณได้ไปดม พอคุณได้ไปดมเสร็จอีกฝั่งนึงไม่มีการกดดันหมาคือไม่แบบอืมมีตังมีตังมาเร็วมีตังมีตังมีตังไม่มียืนเฉยๆเป็นธาตุอากาศไปเลยหมาก็จะดมดมดมเสร็จเฮ้ยมีของกินในมือได้ของกิน
อืม ครับ
อืม นั่นแหละถ้า
ถ้า
อืม
อือฮึ ถ้าเขาเห่าก็ปล่อยเห่าไปเลยใช่ไหมครับแค่กระตุก
ไม่ให้ไม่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 อย่างที่บอกไงว่าถ้าเดินออกมาพอหมาเห่าสองสามทีเรียกมีตังมากระตุกสายจูงให้กลับมานั่ง ไม่อนุญาตให้เห่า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 จนเหนื่อยไม่ใช่เพราะเราไม่ต้องการสอนให้หมาเรียนรู้ที่จะเห่าจนเหนื่อยแล้วค่อยกลับมาหาเจ้าของ แต่คุณต้องเห่าจนกระทั่งเราเรียกให้คุณกลับมา แล้วคุณถึงหยุด นึกออกปะคะให้มันขึ้นอยู่กับเจ้าของและไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมา
ครับ
พอพอเราเรียกบอกมา เขาต้องทิ้งทุกอย่างแล้วเขาต้องมา แต่ของพวกนี้ต้องฝึกนะมันไม่ใช่เรื่องที่ทำวันสองวันได้ไม่ใช่ แนะนำให้พี่มาฝึกก่อนอย่าเพิ่งเอาหลานเข้ามา เนาะให้ฝึกจนเขาเข้าใจ concept ซึ่งการฝึกหมาแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นการทำซ้ำๆกัน แปดสิบครั้งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง ที่ต้องทำซ้ำๆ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 อยู่นั่นแหละจนมันเข้าใจว่าอ๋อนี่เองที่แกต้องการจากฉัน
ครับ
<laughs> อะไรประมาณนั้นอืม นั่นแหละ แต่ถ้าพี่จะใช้
ต้อง
จะใช้วิธีฝึกหมาโดยการที่ว่าเอ่อต่อไปนี้เนี่ยไม่วางชามให้เขากินแล้ว ไม่วางอาหารให้หมากินในชามแล้วแต่ใช้วิธีว่าใช้เวใช้คำสั่งเรียกมา ทุกครั้งที่เรียกมามีตังมา พอมาปุ๊บให้ของกิน เสร็จแล้วก็อ่ะไปได้
ครับ
มันก็จะไปทำอย่างอื่นเสร็จเอาใหม่มีตังมา มันก็จะมาอีกแล้ว อันนี้จะไม่มีสายจูงแล้วนะไม่ไม่มีสายจูงกระตุกนะเพราะว่า
ครับ
มันไม่มีสิ่งเร้า
ครับ
หมาเรียนรู้มาเองโดยการที่เรามีอาหารเป็นตัวล่ออยู่ นึกออกปะคะเขาต้องเรียนรู้แล้วว่าอ๋อฉันต้องมาหาไอ้นี่นะฉันถึงจะได้ของกิน
ครับ
แล้วทีเนี้ยทุกครั้งที่มีคำสั่งมา เขาจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่โอเคชอบคำสั่งนี้ชอบมากเลยได้ยินปุ๊บต้องมาเพราะถ้ามาแล้วได้ของกิน
ครับ
อืมแต่ที่นี่อย่าลืมปลดคำสั่งหมาคือพอเขามาปุ๊บเก่งมากอ่ะของกินเสร็จแล้วก็อ่ะไปได้ นี่คือปลดคำสั่ง
อ๋อ
นึกออกปะคะเพื่อที่ต่อไปอะไรเรียกมา นั่ง ถ้ายังไม่พูดคำว่าอ่ะไปได้ ห้ามลุกนะเว้ย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าพอเดินมาได้ขนมแล้วไปต่อเดินมาได้ขนมแล้วไปเลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งพวกนี้มันต้องใช้ระยะเวลาในการบิ้วกันไป
ครับ
อืม งงไหม สัญญาณหายไปแล้ว
ต้องจำเป็นต้อง ต้อง จำเป็นต้อง ต้องขัง หรือว่าให้อยู่ในสายจูงก็พอใช่ไหมครับ? ไม่ต้องขัง ไม่ต้องขังกรง ไม่ต้องอะไรอย่างงี้ ช
ขังเพื่อขังตอนไหนขังยังไง
ตอนหลานมา อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องขังไว้ใช่ไหมครับ?
ไม่ต้องขังค่ะเพราะว่าถ้าเกิดให้เขาไปเจอกันข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วดูโอเคหมาดมน้อง
แค่ให้
ไม่มีปัญหาอะไรหมานั่งข้างๆน้องไม่มีปัญหาอะไร อย่างเงี้ยให้น้องลองพาหมาเดินดูก็ได้เสร็จแล้วก็เอาเข้าบ้านพร้อมกัน เปอร์เซ็นต์ที่จะเห่าจะน้อยลงมากหรือแทบจะไม่มีเลย
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วให้พี่เดินเข้าบ้านก่อน ให้น้องเดินเข้าตามมาและให้หมาเข้าตัวสุดท้าย เขาก็จะรู้แล้วโอ้
อ๋อ
ถ้าเราทำซ้ำๆบ่อยๆเงี้ยหมามันจะรู้แล้วว่าอ๋อคนนี้เป็นเจ้าของบ้านนะเพราะเข้าก่อน ตามสัญชาตญาณสัตว์เลยใครเดินเข้าบ้านก่อน
ครับ
คนนั้นคือเจ้าของบ้าน คนที่สองก็คือเด็กเข้ามาอ๋อคนนี้เขาอยู่สูงกว่าเรานะ แล้วตัวเขาตัวสุดท้าย
อ๋อ
แต่หมาจะไม่เข้าใจ
ครับ
concept นี้นะคือพี่ต้องสอนเขาว่าเฮ้ยมึงอย่าถ้ายังไม่ให้เข้ามึงห้ามเข้า มันเยอะ มันเยอะมาก
อ๋อ
มันแต่ทุกอย่างมันอยู่ในเบสิกพื้นฐานเดียวกันเลยคืออะไร เขาต้องสงบ เขาสงบเขาถึงได้
อืมครับ
เขาอยากเข้าบ้านใช่ป่ะ ได้ไม่ว่ากัน มึงสงบยังอะ สงบคืออะไร นั่งเฉยๆ
อ้อ
ถ้านั่งเฉยๆ แล้วเราค่อยให้เข้า ถ้าดึงสายจูงลากเราเข้ามา ไม่ให้เข้า แต่เราก็ไม่ควรให้หมาดึงสายจูงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ประมาณนั้น
ครับ
ที่คุณเล็กส่งเมสเสจมาปัญหาหมาเยอะแยะนู่นนี่นั่นนะมองว่า
ครับ
มันเป็นปัญหาของหมาที่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีไม่รู้กฎระเบียบ ไม่รู้ขอบเขต เพราะเจ้าของไม่เคยให้ คือ
ใช่ ๆใช่ครับ
เออมันเป็นการ spoil หมาอย่างเดียว หมาก็รู้ว่าเขาทำได้ทุกอย่าง ทีนี้เนี่ยพอตอนนี้เราจะมาจำกัดขอบเขตเขาแล้วว่าเฮ้ยต่อไปนี้ห้ามเห่านะเว้ย
ครับ
ต่อไปนี้ห้ามทำนู่นนี่นั่นนะ หมามันจะงง เพราะอ้าวก็ทุกทีที่มากูก็ทำได้นี่หว่า แล้วทำไมอยู่ดีวันนี้ทำไม่ได้อะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาที่จะสอนหมา
เออ
แต่แค่ว่าถ้าพี่จะเริ่มสอนหมาแล้วเนี่ย
ครับ
อย่ารีแลปกลับไป คืออะไร ถ้าบอกให้นั่งก่อนเข้าประตูบ้าน แล้วอยู่ดีวันนี้แบบเออเหนื่อยว่ะไม่ไหวแล้ว เอามึงอยากทำอะไรมึงทำ จบเลย
อืม
หมางงเลย ตกลงยังไงเนี่ย ตกลงเข้าได้เข้าไม่ได้ ถ้าให้ option กันอย่างนี้งั้นก็เลือกเข้าไปเลยแล้วกัน รอบหน้ามาอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
นั่นแหละ
อ๋อ โอเค เพราะทุกวันนี้คือเวลา คือผมจะปล่อยหมาคืออิสระ คือจะออกข้างนอกหรือเข้าบ้านก็ ก็ ก็ ก็ไม่ได้จำกัด
อือหือ
แล้วส่วนใหญ่เวลาออกทำงานเนี่ย หมาก็จะอยู่ข้างนอก
อืม
แล้วเวลากลับมาปุ๊บ พอเปิดประตูบ้านปุ๊บ หมามันวิ่งเข้าตัวแรกเลย
อืม
มันก็คงคิดว่ามันเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าครับ ใช่ไหม
อืมเขาก็ตื่นเต้นที่จะเจอเราแหละ
ใช่
ซึ่งมันโอเค แต่การตื่นเต้นมันไม่ควรกระโดด หมาที่บ้านแนทเวลาแนทไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ไม่อยู่สามสี่วันกลับมาขับรถเข้ามาโหหมาดีใจมากหางหมุนเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่เลย แต่ไม่มีตัวไหนโดดใส่แนท
อ๋อ
เพราะฉะนั้นที่ครูฝึกหมาบางคนบอกว่าการที่หมากระโดดใส่อ่ะ แล้วเราไปห้ามมันอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ผิด เพราะเขาแสดงความรักกับเรา เขาแสดงความตื่นเต้นกับเรา แนทมองว่าใช่ แต่เฮ้ยมันมีวิธีอื่นเยอะแยะเว้ยที่จะแสดงความรักได้ การกระโดดใส่เราไม่ใช่วิธีที่เราต้องการ
ครับ
เพราะถ้าเกิดหมาตื่นเต้นดีใจเจอหลานพี่อายุสิบขวบอยู่ดีกระโดดใส่หลานพี่ขึ้นมาน้องล้มนะคะ
อ้อ ครับใช่
เพราะฉะนั้นการโดดใส่ไม่ควรที่จะให้รางวัลใดๆทั้งสิ้น ทีนี้มันก็จะไปคุยเรื่องประเด็นหมากระโดดใส่แหละ ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่ยาวมากเออ
ครับ
แต่ถ้าลองลอง search ในช่วงคุยกับคนใจหมาไอ้เรื่องปัญหาหมากระโดดใส่เราเคยมีคุยไว้แล้ว
ครับ ครับ
นะคะ แต่ของพี่อ่ะหมาดูไม่ไม่ยากเท่าไหร่หรอก
ครับผม
แค่ว่าต้องสอนให้เขารู้กฎระเบียบแบบแผนว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรใช่อะไรไม่ใช่ อืม
ครับ
นั่นแหละ ทุกทีพี่สอนหลานยังไงอะคะ
สอน
หลาน
สอนหลานหรือสอนหมา
สอนหลาน สอนหลาน พี่ก็ไม่ได้ตามใจหลานตลอดเวลาใช่ไหม
สอนหลาน ใช่ๆใช่ครับ
อืมเหมือนหมาเลย ก็เหมือนเหมือนกัน อะไรถ้าเรา อะไรที่ถ้าเรามองว่า เฮ้ย มันทำแล้วมันไม่ดีอ่ะ เราก็ต้องเตือนหลาน ถูกปะถ้าอยู่ดีน้องจะเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟ
ครับ
พี่ก็คงจะไม่แบบอุ้ยน่ารักอ่ะ เอาเลยตามสบาย ถูกไหมเราก็เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ถ้าคุยดีๆเราไม่ฟัง ก็ต้องเริ่มเริ่มมีต้องตีแล้ว เพื่อให้เรียนรู้ว่าเฮ้ย อันนี้ไม่ได้นะ มันถึงชีวิตคุณนะ หมาก็เหมือนกัน
ครับ
เราไม่คุยกับหมา เราใช้ภาษากายเราคุยกับหมา เราใช้สายจูงคุยกับหมา เราใช้น้ำเสียงให้เขารู้ว่า เฮ้ย ไม่ เก่งมาก เห็นไหม คือมันต่างกันนะ ไม่
ครับ
เก่งมาก
ครับ
หมาก็จะ อ๋อ อันเนี้ยไม่ดีนะเว้ย อ๋อ อันเนี้ยโอเคนะ เออ
อา ครับ
นั่นแหละ
อ๋อ โอเค พอ พอเข้าใจแล้วครับ
นั่นแหละค่ะ ลองดูแล้วถ้าไม่ไหวจริงๆก็ส่งมาให้ในให้นัดฝึกสักสองเดือนก็ได้ เพราะดูว่าเคสอย่างเงี้ยไม่ยากหรอก แค่ลองสอน basic พื้นฐานเขาให้ดีแค่นั้นเอง เพราะเขายังลูกหมาอยู่เลย
ครับได้
อืมนั่นแหละ
ๆ ได้ครับ
โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ